ทั้งความผ่องใส และทั้งความไม่เศร้าหมองไม่ผ่องใสปนเปกันไปเช่นนี้ กอบกับตัวเขาก็ยังมีความผูกพันกับ หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างบนโลกมนุษย์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนงานเงินและโปรเจกต์ต่างๆเป็นต้น เมื่อเหตุดังกล่าว ได้มาส่งผลรวม กับอัธยาศัย พื้นฐานของตัวเขา ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถ ทั้งทางด้าน วิทยาศาสตร์ และสุนทรียภาพทางศิลปะสูงมาก ก็เป็นคนที่ชอบอยู่กับสิ่งของที่สวยงาม และชอบความ perfect เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างดังกล่าวมาผสมกับอัธยาศัยพื้นฐานนี้จึงส่งผลทำให้ หลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ตัวเขาก็ได้ไปบังเกิดใหม่เป็น อ่ะ ทวนเมื่อวานนิดหนึ่ง ด้วยความที่ใจเขามีทั้งความเศร้าหมองทั้งความผ่องใส และทั้งความไม่หมองไม่ใส ปนเปกันไป กอบกับตัวเขายังมีความผูกพันกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบนโลกมนุษย์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนงานเงินและโปรเจกต์ต่างๆเป็นต้น เมื่อเหตุดังกล่าวได้มาส่งผลรวมกับอัธยาศัยพื้นฐานของตัวเขา ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และสุนทรียภาพทางศิลปะสูงมาก คือเป็นคนชอบอยู่กับสิ่งของที่สวยงาม แล้วก็ชอบความ perfect แบบเนียบกริบ เฉียบอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ จึงส่งผลทำให้ หลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้ละจากโลกนี้ไปแล้วตัวเขาก็ได้ไปบังเกิดใหม่ ตัวเขาก็ได้ไปบังเกิดใหม่เป็น ภุมมเทวา ระดับกลาง สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ที่มีที่อยู่อาศัย ซ้อนอยู่บนโลกมนุษย์ ใกล้ๆกับที่ทำงานเดิมของตัวเขา ในทันที ตามทันป่ะจ๊ะ นี่นะ เป็นเทพบุตรพรหมเทวาระดับ กลางเลยจ้ะเหมือนชนชั้นกลางงั้นน่ะ สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ที่อยู่ที่อาศัย หรือที่เราเรียกว่าวิมานอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เรียกว่าบ้าน ถ้าเป็นกลางๆคือที่อยู่ที่อาศัย ตามทันไหมจ๊ะ เป็นมิติที่ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ใกล้กับที่ทำงานเดิมของตัวเขา ด้วย ในทันทีเลย เมื่อมาถึงจุดตรงนี้เนี่ย ลูกๆนักเรียนอนุบาล ก็คงอยากที่จะรู้ว่า ว่าภูมิเทวาสายวิทยาธรกึ่งยักษ์นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร สำหรับภูมิเทวาสายวิทยาธรกึ่งยักษ์นั้นก็คือ ภูมิเทวาที่มีอัธยาศัยสองอย่างมาผสมผสานกัน นี่เนาะ ได้แก่อัธยาศัยของวิทยาธร ที่รักในการเรียนรู้ศาสตร์และความรู้ต่างๆ กับ อัธยาศัยของยักษ์ที่มักโกรธ ขี้โมโหและหงุดหงิดง่าย ดังนั้นเมื่ออัธยาศัยทั้งสองอย่างดังกล่าว หรืออัธยาศัยที่รักในการเรียนรู้กับอัธยาศัยที่มักโกรธ ได้มาผสมผสานกันแล้ว จึงทำให้ภูมิเทวาสายนี้มีลักษณะเป็นวิทยาธรกึ่งยักษ์นั่นเอง โดยเฉพาะ ท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ จะมีลักษณะกาย เหมือนกับเทพบุตรภูมิ เทวาระดับกลาง หรือชนชั้นกลางของภูมิเทวา เพียงแต่ ผิวของเขา จะเป็นสีดำอมแดง มีเลือดฝาด และหยาบกว่าผิวของเทพบุตรพรหมเทวา ระดับกลาง ซึ่งโดยปกติทั่วไป พรหมเทวาระดับกลางจะมีผิวขาว ผ่องใส ชนชั้นกลางของพรหมเทวาเนี่ยจะจะมีผิวขาวผ่องใสและละเอียดกว่าผิวของมนุษย์ ซึ่งถ้าจะอุปมาให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ผิวของพรหมเทวาระดับกลาง ก็จะมีความละเอียดและนุ่มนวลละไม้คล้ายกับสำลีที่นุ่มๆ ส่วนผิวของเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ซึ่งเป็นพรหมเทวา ระดับกลางสายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ผิวนะจ๊ะ จะมีความละเอียดคล้ายกับฟองน้ำ ระหว่างสำลีที่นุ่มกับฟองน้ำตามได้ไหมจ๊ะ แต่ไม่หยาบกร้านเหมือนกับสกอตไบรท์ ในในอุปมานะอุปมาให้ฟัง จะตามทันไหม อ่าอ่า ชัดไหม เออนี่นะ ชนชั้นกลางจะผิวขาวผ่องใสละเอียดกว่าผิวของมนุษย์ แต่ผิวของภูมิเทวาระดับกลางสายวิทยาธรกึ่งยักษ์จะหยาบมาหน่อยหนึ่งแต่ผิวสีดำอมแดงมีเลือดฝาดหยาบกว่า คล้ายๆกับฟองน้ำอุปมานะอุปมาแต่ไม่ถึงกับสกอตไบรท์ถามท่านนะจ๊ะ อีกทั้งเวลาโกรธ เทพบุตร ภูมิเทวาวิทยาธรกึ่งยักษ์เนี่ยจ๊ะ คืออันนี้เป็นกลางๆนะ ที่เป็นสายวิทยาธรกึ่งยักษ์เนี่ย ก็จะมีเขี้ยวงอกออกมาอีกด้วย จะเป็นเฉพาะเวลาโกรธแต่เวลาปกติ ไม่มี สายวิทยาธรกึ่งยักษ์จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าโกรธก็จะมีเขี้ยวงอกออกมา ถ้าไม่โกรธก็ไม่มี ซึ่ง เขี้ยวที่งอกออกมานี้ จะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย และไม่เหมือนกับเขี้ยวลากอะไรนะ ลากบาดาลเนี่ย หรือเขี้ยวลอยฟ้า และไม่เหมือนเขี้ยวกับพวกที่เราเข้าใจกันจากหนังหรือภาพยนตร์ที่เคยได้ดูได้ชม หรือคิดคำนึง บางคนว่าอาจจะเหมือนเขี้ยวของแวมไพร์หรือเขี้ยวของแดกคูล่าเป็นต้น ซึ่งแวมไพร์หรือแดกคูล่าก็คล้ายๆอย่างนี้นะ ส่วนวิมานหรือที่อยู่อาศัย ของท่านเทพบุตร ใหม่นี้นะจ๊ะ จะมีลักษณะเป็นวิมานที่เรียบเรียบง่ายๆขนาดปานกลาง ที่สูงประมาณตึกหกชั้น ซึ่งตัววิมานจะประกอบด้วยโลหะสีเงิน สีขาวและแก้วผลึกขนาดใหญ่ ที่มีขอบเขตกว้างขวางตามธรรมชาติตรงนี้ และอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานเดิมในสมัยที่ตัวเขายังเป็นมนุษย์ซึ่งโดยรอบวิมานของท่านเทพบุตร ใหม่เนี่ย จะมีวิมานหรือที่อยู่อาศัย ของเราภูมิเทวาที่มีความชอบคล้ายๆกันอยู่หลายวิมาน นอกจากนี้ ท่านเทพบุตรใหม่ยังมีบริวารอเมนทิพย์ที่คอยรับใช้ดูแลอยู่ประมาณ ยี่สิบตน นี่นะจ๊ะ เพราะเป็นภูมิเทวานี่จ๊ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากผลแห่งบุญที่ตัวเขาได้เคยทำบุญแบบสงเคราะห์โลกเอาไว้ในสมัยที่ตัวเขายังเป็นมนุษย์ เช่นบริจาคทั้งเงินสิ่งของความรู้ให้กับผู้อื่นและสังคมเป็นต้นนี่นะจ๊ะและเมื่อมาถึงจุดนี้นี่ ลูกๆนักเรียนอนุบาลคงอยากจะรู้ว่า หลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย วินาทีแรกที่ตัวเขาได้ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ แปรเปลี่ยนไปเป็นเทพบุตรภูมิเทวานั้นน่ะ ตัวเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร และจากวันเวลาที่ผ่านมาในช่วงสิบเดือนหลังจากที่ตัวเขาได้ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาในภพภูมิใหม่แห่งนี้จะน่าสนุกขนาดไหน ตัวเขาจะได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนบ้านภูมิเทวา ที่อยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งนั้นหรือไม่อย่างไร อืม ภายหลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ตัวเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับหลับแล้วตื่นขึ้นบนเตียง มันวุบไปนะจ๊ะ วุบแล้วก็ตื่นขึ้นเลยบนเตียงเลย ซึ่งตั้งอยู่กลางวิมานหรือที่อยู่อาศัยของตัวเขา แล้วทันทีที่ตัวเขาได้ลืมตาขึ้น ตัวเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจและประหลาดใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่โดยรอบเป็นอย่างมาก นอกจากตัวเขาจะมีความรู้สึกเช่นนั้นแล้วเนี่ย ตัวเขายังรู้สึกอีกว่าโอ้ช่างอัศจรรย์เหลือเกิน อาการเจ็บปวดด้วยโรคมะเร็งที่ตัวเขาเป็นอยู่ มันได้หายไปเป็นปลิดทิ้งแล้ว อีกทั้งตัวเขายังแลดูหนุ่มขึ้นและหล่อขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย แต่ในตอนนั้นตัวเขาจะแลดูเหมือนกับชายหนุ่มที่มีอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะจ๊ะ เขาเสียชีวิตอายุห้าสิบหกปีคือก็จะชอบเรียบง่าย และเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งซึ่งก็ไม่นานนัก ก็ได้มีเราก็ได้มีหัวหน้าของเหล่าบริวารมากล่าว ต้อนรับตัวเขา หัวหน้าของเหล่าบริวารยี่สิบตนนั่นนะจ๊ะ แล้วก็ได้แนะนำสังคมใหม่ หรือสังคมภูมิเทวาแห่งนี้ให้เขาได้รู้จัก จากนั้นหัวหน้าของเหล่าบริวารก็ได้พาท่าน เทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ไปชมทิพยสมบัติที่อยู่ในตัววิมาน ซึ่งตัวท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ก็รู้สึกตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจในทิพยสมบัติต่างๆเหล่านั้น เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเตียงที่ใช้นอน ก็เป็นเตียงที่เรียบหรูดูดีมีสไตล์ high class แถมยังลอยได้อีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้น ในเวลาที่ตัวเขาอยากจะฟังเพลงที่เขาชอบ เพลงนั้นกล่าวก็จะค่อยๆดังขึ้นมาเองแบบเป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ใดๆเหมือนอย่างในโลกมนุษย์นี้เลย ตามทันไหมจ๊ะ หรือในยามที่ตัวเขาต้องการจะรับประทานอาหาร ก็จะมีเหล่าบริวารนำอาหารที่เขาชอบ ไม่ตัวเขาได้รับประทาน โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากบอกใครเลย นั่นก็เป็นภาพสมมุตินะจ๊ะ เป็นต้น เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่วิมานแห่งนี้เนี่ย ช่าง perfect และไฮเทค อีกทั้งยังตอบสนองความต้องการของเขา ในสมัยที่ตัวเขายังมีชีวิตอยู่อย่างสุดๆ ก็เป็นไปตามกำลังบุญและตามกำลังความรู้สมัยตอนเป็นมนุษย์ และหลังจากที่หัวหน้าของเหล่าบริวาร ได้พาท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ ไปชมทิพยสมบัติที่อยู่ในตัววิมานบางส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าของเหล่าบริวารก็ได้พาตัวเข้าไปชมทิพยสมบัติต่างๆที่อยู่ภายนอกตัววิมาน ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมสวนและสระเป็นต้น เราจะเห็นว่าลักษณะจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็น เพราะภูมิเทวาก็คือจะคล้ายๆกันในเมืองมนุษย์ คล้ายกับมนุษย์นี่มากเลย อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าสูงขึ้นไปสูงไปก็จะค่อยๆแตกต่างขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี่อยู่ใกล้ที่ทำงานเดิมไง ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ